ป้าสีครับ ผมมีแฟนแล้ว ผมกะว่าต้นปีหน้าผมจะขอเธอแต่งงาน
จริงเหรอ บ้านเขาเป็นยังไงบ้าง จนเหมือนกับบ้านเราไหม
บ้านเธอรวยมากเลยครับป้าสี
ในกล่องนี้มีเงิน100 ล้านขาด เอาไปเปย์สาว ถึงบ้านเราจะจน แต่ก็อย่าให้ใครมาดูถูกนะลูก
A few moments later.
สมพงษ์เรามีอะไรจะบอกเราเลิกกันเถอะ
ทำไมถึงอยากเลิก ความรักของเราที่ผ่านมา 4 ชั่วโมงกับ 12 วิ มันไม่มีความหมายเลยใช่ไหม เธอถึงบอกเลิกได้ง่ายดาย เป็นเพราะผมมันจนใช่ไหม
ใช่ เพราะเธอเป็นคนจน ตอนนี้ฉันมีแฟนใหม่แล้ว
เธอบอกเลิกไอ้คนจนนี้แล้วหรือยัง
ที่รัก เขาบอกเลิกอ้ายคนจนไปแล้วค่ะ จะไปทางไหนก็ไปไอ้คนจน
1 hour later.
พงรับบทได้ พงรับบทได้ ความรักของเรามันเพิ่งจะเริ่ม
สมพงษ์เอ้ย เดี๋ยวอีกสักครู่ป้าต้องบินไปเซ็นสัญญาธุรกิจพันล้านที่ดูไบ อย่าลืมเอาหยวกกล้วยให้หมูกินด้วยนะ
ป้าสีครับ ผมโดนผู้หญิงทิ้งเพราะผมมันจน
อย่าเสียใจไปเลยลูก เดี๋ยวป้าแนะนำเจ๊หงเจ๊ก๊อฟลูกสาวพ่อกำนัน ชอบคนไหนเลือกมาเลยลูก
ป้าสีครับ มีตัวเลือกอื่นอีกไหมครับ นอกจาก 2 ตัวนี้ พูดผิด 2 คนนี้ครับ
ไม่มีแล้วลูกสองคนนี้สวยที่สุดในหมู่บ้านเราเลยนะป้าคัดมาอย่างดี งั้นป้าโทรไปบอกพ่อกำนันให้หลานไปกินข้าวกับเจ๊หงคืนนี้ก็แล้วกัน
ก็ได้ครับป้าสี เอาวะ ยังไงผู้หญิงที่ป้าสีคัดมาอย่างดีคงสวยแน่ๆ ไม่งั้นป้าสีไม่กล้าการันตีขนาดนั้น
เอายังไงดีแก คืนนี้พ่อฉันนัดให้ฉันไปดูตัวกับหลานป้าสีน่ะ
แล้วแกได้ปฏิเสธไปหรือยัง หรือว่ายังไม่ได้บอกพ่อแก
ฉันบอกไปแล้ว แต่พ่อฉันไม่ยอม คืนนี้น่ะ ฉันมีนัดกับพี่โดสุดหล่อของฉันแล้ว แกช่วยไปดูตัวแทนฉันหน่อยนะ
มันจะดีหรอ
แกดูสภาพฉันหน้าตาก็ขี้เหร่แถมยังจนสู้แกยังไม่ได้เลยที่ดูสวยอย่างกับนางฟ้า อันนี้ฉันเข้าใจแต่แกก็ต้องช่วยฉันนะ ไม่งั้นคืนนี้ฉันอดกินตับ อุ้ยพูดผิดกินข้าวกับพี่โด แกแค่ไปดูตัวแทนฉันและทำให้หลานป้าสีไม่ชอบแก เพราะฉันได้ยินว่ามันเจ้าชู้มากและยังจนอีก
โอเค งั้นก็ได้
A few moments later.
คืนนี้จะแต่งตัวยังไงดีไปหาสาว ไอเราก็มีแต่ชุดเก่าๆ เบื่อความจนจริง ๆ แล้วเมื่อไหร่เราจะรวยเหมือนคนอื่นบ้างสักที ว่าแต่ไอคนที่อยู่หน้ากระจกก็หล่อไม่เบาเลยนะเนี่ย ขนาดมาริโอยังสู้แทบไม่ติด นี่มันน้องณเดชน์ชัดๆ ใส่ชุดไหนทรงผมไหนก็หล่อแบบวัวตายควายล้มเลยนะเราเนี่ย สงสัยต้องเอาความหล่อไปบริจาคบ้างแล้ว <laughs> ไม่น่าเอามอเตอร์ไซค์มาเลย เสียทรงผมหมดเลย หมดกันความหล่อของเราที่นั่งเซ็ตผมตั้ง5 ชั่วโมงเพื่อมาเจอสาว โชคดีนะที่เราพกเจลแว็กผมติดมาด้วย ไม่งั้นอายสาวแย่เลย แล้วนี่โต๊ะผู้สาวที่เราต้องไปเจอมันอยู่ไหนนะเนี่ย ขอโทษครับ นี่ใช่ร้านอาหารไก่ทอดเคดวยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ ร้านนั้นอยู่ชั้นถัดไปค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ โต๊ะเบอร์1อยู่ไหนวะ อุ๊ย ผู้หญิงที่นั่งบนโต๊ะต้องใช่เจ๊หงแน่ๆ ดูสวยอย่างที่ป้าศรีว่าไว้จริงๆด้วย
ป่านนี้ยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย ปล่อยให้ผู้หญิงรออย่างเงี้ยไม่ดีเลย เดี๋ยวถ้าเขามาถึงฉันจะด่าให้เขาไม่ชอบฉันเลย
ขอโทษนะครับ นี่ใช่คุณหงหรือเปล่าครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอโทษทีนะครับที่ผมมาช้า พอดีรถติดมากเลยครับ
นี่เหรอ หลานป้าสีที่อีหงบอกว่าหน้าตาขี้เหร่และก็จน ทำไมแต่งตัวดูดีเหมือนคนมีกระตัง แถมยังหล่ออีก
คุณหงมาถึงนานแล้วหรือยังครับ
อ๋อ ฉันก็เพิ่งมาถึง
คุณนี่สวยเหมือนกับที่ป้าสีบอกผมเลยนะเนี่ย
ฉันนึกว่าคุณจะขี้เหร่กว่านี้ซะอีก ไม่คิดว่าจะหน้าตาดีเหมือนกันนะ
ขอบคุณสำหรับคำชมครับ
เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ฉันชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์อาทิตย์ละ5 วันเป็นอย่างน้อย ทำกับข้าวไม่เป็น ทำงานบ้านอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง เดือนไหนที่ไม่ได้ใช้เงินเกิน10 ล้าน ฉันจะหงุดหงิดมาก แล้วฉันก็ไม่ชอบอยู่ร่วมบ้านกับพ่อแม่สามีด้วย และอีกอย่างฉันก็ชอบผู้ชายที่ทำงานเป็นช่างแอร์มากๆด้วย
10 ล้านเลยเหรอ ตูจะเอาปัญญาที่ไหนมาให้เธอแล้วเนี่ย ทุกวันนี้ตูยังผ่อนกางเกงอยู่เลย ผู้หญิงที่ป้าสีหามาให้ทำไมใช้เงินเก่งจังวะ แต่เดี๋ยว เธอชอบช่างแอร์นี่นา อย่างเงี้ยมันก็หวานเจี๊ยบเลยสิวะ
นี่มันไอ้บ้านนอกสมพงษ์นี่หว่า แล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครทำไมสวยจัง นี่แกจะมาล้ำหน้าผู้จัดการร้านอย่างฉันไม่ได้ อย่างนี้ต้องเข้าไปสั่งสอน
เขาเป็นอะไรของเขา ทำไมนั่งยิ้มอยู่คนเดียว
เฮ้ย ไอ้บ้านนอกสมพงษ์ แกมาทำอะไรในร้านอาหารหรูแห่งนี้ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนจนอย่างแก
เอ้า พี่หำแหล่ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะครับ แล้วไปไงมาไงแล้วเนี่ยถึงมาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ร้านนี้อะครับ
ตูไม่ได้เป็นเด็กเสิร์ฟโว้ย ตูเป็นผู้จัดการร้าน และตูก็ไม่ได้ชื่อหำแหล่เหมือนแต่ก่อน ตอนนี้ฉันซื่ออาหวังโว้ย
อ๋อ ที่แท้พี่ก็เปลี่ยนจากชื่อหำแหล่มาเป็นอาหวังนี่เอง ชื่อกับหน้าไม่ค่อยเข้ากันเลยนะพี่
แล้วแกมาทำอะไรที่นี่ ไอ้บ้านนอก ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนจนเก็บขยะอย่างแกนะ อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว ที่แท้แกก็มาหลอกผู้หญิงนี่เอง นี่คุณผู้หญิง ระวังไอ้ขยะนี่มันหลอกเอานะครับ
เอาพี่ดำทำไมพูดอย่างนั้น อย่าไปเชื่อเขานะครับคุณหง เขาหยอกเราเล่นน่ะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นโว้ย อ๋อ ได้ข่าวว่าแกทำงานเป็นช่างแอร์เหรอกระจอกชะมัด เงินเดือนแต่ละเดือนแทบจะไม่พอกิน สู้ฉันยังไม่ได้ที่เป็นผู้จัดการร้านอาหาร <laughs> เฮ้ย ไอเด็กเสิร์ฟหัวทอง มึงมานี่หน่อยสิ ตูหิวข้าวจะตายอยู่แล้วเนี่ย ช่วยมารับออเดอร์หน่อย เฮ้ย ใครมาเรียกกูเด็กเสิร์ฟอีกแล้ววะ อ้าวนั่นมันคุณประพลเจ้าของบอร์ดบริหารบริษัทโคตวยกรุ๊ปนี่ ไม่ได้แล้ว เราต้องไปหาเขาเดี๋ยวนี้
ในที่สุดไอ้ก้างขวางคอก็ไปได้สักที คนนั้นเป็นรุ่นพี่ของผมเองครับ เขาชอบมาแกล้งผมตลอดเลย คุณหงไม่ต้องใส่ใจอะไรนะครับ
ค่ะ แล้วที่รุ่นพี่คุณบอกว่าคุณเป็นช่างแอร์ อันนี้คือเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ผมทำงานเป็นช่างแอร์ จนเพื่อนๆที่ทำงานตั้งฉายาให้ผมว่า สมพงษ์ช่างแอร์ในตำนานครับ
จริงเหรอคะ นั่นมันผู้ชายในสเปคฉันเลยนะ อุ๊ย ฉันลืมตัวไป เรามาทำภารกิจนะ ไม่ได้มาจับผู้ชายนะ
หวานเจี๊ยบ เข้าทางไอ้สมพงษ์นะโว้ย งั้นเรามาแต่งงานกันเลยไหมครับ
เฮ้ย เดี๋ยว แต่ว่าระหว่างคุณกับฉันคงเป็นไปไม่ได้ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ ลาก่อน ฉันทำถึงขนาดนั้นแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ปฏิเสธเลย ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะมึง ใจเย็นๆ เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไอ้หมอนั้นทั้งขี้เหร่ทั้งจน ใครจะไปชอบมัน
ลูกพ่อมีแขกมาหาแน่
ใครมาคะพ่อ
หลานป้าสีทายาทตระกูลเพลินทรัพย์มาหา
หล่อขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เราเข้าใจผิดมาตลอดเลยเหรอ
ผมมาผิดบ้านหรือเปล่า ทำไมคุณหงถึงหน้าเปลี่ยนไป หรือว่าคุณหงแพ้ครีมกันแดด
ไม่ใช่ว่าพวกลูกได้เจอกันครั้งหนึ่งแล้วเหรอ
ครับ ผมพูดผิดครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ แต่ผมรู้สึกว่าเธอหน้าตาเปลี่ยนไปมากเลยครับ เหมือนเป็นคนละคนเลย
อ๋อ วันนั้นฉันแต่งหน้าไปหาคุณน่ะ ก็เลยดูต่างไปหน่อย นี่คือร่างจริงของฉัน อุ๊ย พูดผิด นี่คือหน้าสดของฉัน สวยใช่ไหมคะ
โอ้ยอ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง
อีหง ใครมาเหรอ
นี่คือเพื่อนสนิทของลูกสาวผม เธอชื่อใบตอง
คุณสมพงษ์
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ที่แท้ คุณก็ใช้ให้เพื่อนสนิทไปดูตัวแทนคุณสินะ มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
ก็ฉันไม่ชอบการคุมถุงชนนี่คะ แล้วฉันก็นึกว่าคุณจะขี้เหร่มากด้วย ฉันขอโทษนะคะที่หลอกคุณ
จริง ๆ แล้ว ผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับ
เออ งั้นเราออกไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะคะ
ได้ครับ
เชิญเลยค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ คุณใบตอง
เชิญเลยค่ะ หลังจากที่ได้เจอคุณ ฉันตัดสินใจแล้วค่ะ ฉันตกลงจะแต่งงานกับคุณ
อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ ก็ขอเราแต่งงานเสย ถ้าเราปฏิเสธป้าศรีจะดุเราไหมเนี่ย
ฉันรักคุณ
คุณหงครับ คุณหง คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ้าว
เห็นคุณยิ้มอยู่คนเดียวตั้งนาน
นี่เรามโนไปเองเหรอเนี่ย ไอเราก็นึกว่าเรื่องจริง
คุณหง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณหง ผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว
จริงเหรอ แล้วใครกันที่โชคดีขนาดนั้น
เดี๋ยวก่อนครับ รอสักครู่นะครับ
เรียกฉันทำไม
ผมชอบคุณ
คุณจะมาชอบฉันได้ยังไง
ที่จริงผมเคยเจอคุณมาก่อน คุณจำร้านซ่อมแอร์ในตำนานได้ไหม ผมแอบชอบคุณตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แต่เรื่องของเราคงเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้คุณจะตรงสเปคฉันก็ตาม แล้วคุณก็เป็นคู่หมั้นของเพื่อนฉัน ต่อไปเนี้ยช่วยอยู่ห่างๆฉันจะได้ไหม หนูไม่อยากจะเชื่อเลยจริง ๆ คนหนึ่งก็เพื่อนสนิท คนหนึ่งก็คู่หมั้น กล้าดียังไงมาหักหลังหนูแบบนี้
แล้วลูกจะทำยังไงต่อไป
จะให้ปล่อยไปง่าย ๆ ได้ยังไงคะ หนูต้องเอาคืนพวกมัน
พ่อจะช่วยลูกเอง แล้วลูกจะทำยังไง
หนูมีแผนแล้วค่ะ
พงรับบ่ได้ พงรับบ่ได้ ความหล่อระดับวัวตายควายล้มของเรามันช่วยอะไรไม่ได้เลย เธอถึงปฏิเสธเราได้ง่ายดายทำไมโลกนี้ถึงใจร้ายกับคนหล่ออย่างเรา เงินนี่มันซื้อความรักไม่ได้จริงๆ
ใคร ใครมันบังอาจมาหักอกหลานชายสุดที่รักของฉัน บอกมาเลย เดี๋ยวป้าจะสั่ง F16 ไปบอมบ้านมัน
คือผมอกหักจากน้องใบตองนะป้าศรี
อ้าวไม่ใช่ว่าป้านัดให้หลานไปเจอเจ๊หงลูกพ่อกำนันเหรอ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับป้าศรี
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนป้าสลีอย่าเพิ่งเล่นสิครับ หนูยังไม่ทันได้เล่าเลย คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับป้าศรี คือคุณใบตอง เธอเป็นเพื่อนของเจ๊หง วันนั้นเธอไปดูตัวแทนเจ๊หงครับ ซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงที่ผมแอบชอบมานาน ผมเลยสารภาพรักเธอนะตอนนั้นเลย แต่เธอดันไม่รับรักจากหนูอะครับป้าศรี หนูเลยต้องเก็บทรงมาร้องไห้ที่บ้าน ชีวิตผมมันช่างอาภัพนัก เดี๋ยวนะป้าศรี ผมเข้าใจแล้ว
เข้าใจอะไรของหลานว่าไอ้สอง
นี่ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่มันคือบทพิสูจน์รักแร้
อุ้ย
พูดผิดรักแท้ป้าศรีเข้าใจไหมครับ ผู้หญิงที่เพียบพร้อมและจิตใจดีอย่างคุณใบตอง เธอกำลังทดสอบผมอยู่ เธออยากรู้ว่าผมจะมั่นคงกับเธอแค่ไหน จะกล้าฝ่าฟันอุปสรรคได้อย่างไร โหยิ่งคิดยิ่งล้ำลึก ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ
จริงของหลานสมแล้วที่เป็นหลานป้านอกจากจะหล่อแล้วยังฉลาดเรื่องความรักอีก
ใช่ครับ ผมต้องทำให้เธอเห็นว่าสมพงษ์ช่างแอร์ในตำนานคนนี้รักจริงหวังแต่ง
ดีมากหลานป้าในเมื่อเขาอยากได้บทพิสูจน์เราก็จะจัดให้มันยิ่งใหญ่สมฐานะตระกูลเราว่าแต่หลานบอกว่าเธอทำงานที่ร้านอะไรนะ
ร้านสุกี้ตีหิตครับป้า
ฮัลโหลนี่ป้าสีเองฉันต้องการซื้อกิจการร้านสุกี้ตีหิตทุกสาขาทั่วประเทศราคาเท่าไหร่ไม่ต้องบอกแค่ซื้อมาให้ฉันก็พอเรียบร้อยพรุ่งนี้หลานก็เข้าไปในฐานะประธานบริษัทสุกี้ตีหิตจำกัดได้เลย
สุดยอดเลยครับป้า แล้วผมจะใกล้ชิดคุณใบตองได้ยังไงครับ
ก็แต่งตั้งให้เธอเป็นเลขาส่วนตัวของหลานสิทีนี้แหละจะได้จ้องตากันทุกวันจนกว่าจะท้องไปข้างหนึ่งเลย
วันนี้แต่งตัวธรรมดาไปเจอคุณใบตองดีกว่า เพราะเธอชอบผู้ชายที่จิตใจไม่ใช่ผู้ชายอวดร่ำอวดรวย แล้วสร้อยคอทองคำเราหายไปไหนแล้วเนี่ย จะใส่ไปงานซะหน่อย เฮ้ย นั่นมันไอ้ขยะสมพงษ์นี่หว่า มันมาทำอะไรที่นี่ ไม่ได้ต้องไปไล่มัน เดี๋ยวมันจะมาก่อกวนงานต้อนรับประธานคนใหม่ ไอ้ขยะสมพงษ์มึงจะมาเก็บขยะที่นี่เหรอ บอกไว้ก่อนนะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนชั้นต่ำอย่างมึงว่ะ เปล่า ผมมาเป็นประธานคนใหม่น่ะ <laughs> ถ้าจะขี้โม้ก็ให้มันเนียนหน่อยสิ แกรู้ไหมว่าท่านประธานคนใหม่เขาเป็นใคร สารรูปอย่างแกเหรอ จะเป็นท่านประธานคนใหม่ ก็ผมนี่แหละ ท่านประธานคนใหม่ แกดูละครจีนมากไปหรือเปล่า ถ้าแกเป็นประธานป่านนี้ฉันคงเป็นณเดชน์ไปแล้ว <laughs> ได้ข่าวว่าโดนสาวทิ้งไม่ใช่เหรอ อ๋อ และฉันก็ได้ยินข่าวว่าผู้หญิงที่ทิ้งแกเธอทำงานที่นี่ด้วย ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ว่าร้านไก่ทอดเคด้วยอยู่ในเครือของสุกี้ตีหิต ซึ่งอาทิตย์หน้าฉันจะขึ้นเป็นผู้จัดการร้านสุกี้ตีหิต หมายความว่าฉันจะได้อยู่ใกล้ชิดกับสาวที่แกชอบไง ทั้งเรื่องความหล่อหน้าที่การงาน ฉันมันเหนือกว่าแกทุกอย่างว่ะไอ้ขยะ ใจเย็นๆครับพี่ดำ ถ้าหากผมเป็นประธานล่ะครับ
ถ้าหากแกเป็นประธานจริง ฉันจะยอมลาออกแล้วไปเก็บขยะแทนแกเลย
พี่พูดแล้วต้องทำด้วยนะครับ
เอาสิ ถ้าหากแกไม่ใช่ประธานตัวจริง แกต้องมาขอขมาฉันและห้ามมาเหยียบที่นี่
ได้สิครับ ฮัลโหล ผู้บริหารร้านสุกี้ตีหิตใช่ไหม สวัสดีครับ คุณสมพงษ์
ฉันต้องการให้นายออกมาหาฉันที่ลานจอดรถหน้าร้านภายใน 5 นาที ไม่งั้นนายโดนไล่ออก
ครับครับ เดี๋ยวผมออกไปหาท่านประธานเดี๋ยวนี้เลยครับ
<laughs> แกนี่แสดงได้แนบเนียนจริงๆ ฉันเกือบจะเชื่อแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะคอยดูเมื่อเลย 5 นาทีว่าแกจะทำยังไง
อ้าว นั่นมันคุณสมพงษ์นี่นา นี่ คุณมาทำอะไรที่นี่คุณสมพงษ์
ก็ผมมาหาคุณไงครับ ว่าแต่วันนี้คุณดูสวยนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณสมพงษ์
ไอ้สมพงษ์เห็นสาวแล้วไม่สนใจตูเลย ไม่ได้ตูต้องเข้าไปดูถูกดูแคลนตามบทของตัวประกอบ เฮ้ย ไอ้สมพงษ์ใกล้จะถึงเวลาแล้วเว้ย
ใจเย็นหน่อยสิครับพี่ดำ เพิ่ง3 นาทีเอง
นี่พวกคุณคุยเรื่องอะไรกันเหรอ
ก็ให้ขยะเนี่ยมันพนันกับผม มันขี้โม้ว่ามันคือประธานคนใหม่ของร้านสุกี้ตีหิต ผมดูแป๊บเดียวผมก็รู้ว่ามันมาก่อกวนงานเนี่ย
คุณสมพงษ์ฉันรู้ว่าคุณหล่อ แต่ว่าคุณมันจน ซึ่งฉันได้ข่าวว่าประธานคนใหม่เป็นคนรวยมาก และคุณทำอย่างเงี้ยเพื่ออยากให้ฉันชอบคุณใช่ไหม
ผมพูดความจริงนะครับคุณใบตอง
แต่ตามที่เพื่อนสนิทฉันเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าคุณจน หรือว่า คุณจะเป็นประธานจริง
ฉันว่ามันน่าจะเป็นประธานกองขยะมากกว่า
ๆ คุณอาหวังคุณสมพงษ์เขาอาจจะอายก็เลยโกหกไปอย่างนั้น ฉันต้องขอโทษแทนคุณสมพงษ์ด้วยนะคะ
ไม่ได้ในเมื่อตกลงกันแล้ว วันนี้ฉันต้องเห็นคนหน้าแตกและขอขมาฉัน เหลืออีก 30 วินาที แกก็ไม่รอดแล้วไอ้สมพงษ์
คุณสมพงษ์คุณรีบขอโทษเขาสิคะ
คุณใบตอง คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ ยังไงประธานตัวจริงก็คือผมอยู่แล้ว ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมาเอะอะเสียงดังต่อหน้าร้านรู้ไหมว่ามันรบกวนลูกค้า
ผู้บริหารคะดิฉัน ต้องขอโทษด้วยพอดีมีเรื่องเข้าใจผิดกันค่ะ
เอ้านั่นมันอาหวังน้องรักนี่ แกมาทำอะไรที่นี่ทำไมไม่ไปเตรียมตัวต้อนรับท่านประธานคนใหม่ ก็ไอ้ขยะนี่มันมาก่อกวนร้านเราและมันยังขู่ผมด้วย ผมก็เลยไล่ให้มันกลับบ้าน
จริงเหรอ
พี่ครับมันด่าผมว่าไอ้ดำด้วย
ไม่ใช่เรื่องจริงเลยนะ ผู้บริหารอย่าไปเชื่อเขานะ
นี่คุณแต่งตัวก็ดูดีทำไมนิสัยแย่อย่างนี้ มาขอโทษน้องชายสุดหล่อของผมเลยนะ ก่อนที่ผมจะให้รปภมาจัดการกับคุณ คุณลองดูดีๆซิว่าผมคือใคร
ก็คือคนนิสัยเสียไง
แล้วถ้าผมบอกว่าผมเป็นประธานล่ะ อะไรนะ คุณเป็นประธานเหรอ ตกลงผมจะให้โอกาสคุณพิสูจน์ ถ้าผมโทรหาประธานและมือถือคุณดัง แสดงว่าคุณเป็นประธานจริง แต่ถ้าไม่ดังคุณต้องมาขอโทษน้องชายผม
ผมตกลง แปลกจัง ทำไมโทรหาท่านประธานไม่ติด เมื่อกี้ก็บอกให้เราลงมาหาอย่างด่วนนี่นา อ้าว แล้วทำไมโทรศัพท์เราไม่ดังวะ หรือว่าแบตจะหมด <laughs> ในเมื่อโทรหาท่านประธานไม่ติด และโทรศัพท์แกก็ไม่ดัง แสดงว่าแกไม่ใช่ประธาน
เฮ้ยรปภไล่ไอ้ขยะนี่ออกไปเดี๋ยวนี้
แต่เดี๋ยว แกต้องคุกเข่าขอขมาฉันก่อน
คุณอาหวังคะ ฉันขอร้องไม่จำเป็นต้องให้เขาทำขนาดนั้นก็ได้ แค่ให้เขากลับบ้านก็พอแล้ว
ใครกันกล้ามาไล่หลานชายของฉัน
อ้าว นี่มันป้าของไอ้ขยะสมพงษ์นี่นา ดูการแต่งตัวสิ เหมือนกลับมาจากเก็บขยะเลย
ผู้ชายคนนั้นเขาชื่อสมพงษ์เหรอ ชื่อเหมือนประธานเลย หรือว่าเขาจะเป็นประธานจริง ๆ ไม่ได้ ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างเราโดนไล่ออกแน่
แล้วเธอเป็นใคร ทำไมบังอาจมาไล่หลานชายของฉัน
ผมก็คือผู้จัดการร้านคนใหม่แห่งนี้ไงป้า
เธอเชื่อไหม แค่ฉันโทรกริ้งเดียวตำแหน่งของเธอก็ปลิวแล้ว
ผมนึกว่าคนขี้โม้มีแค่ไอ้สมพงษ์ที่แท้เป็นกันทั้งครอบครัวนี่เอง <laughs> ถ้าจะขี้โม้อะไรก็ดูสภาพตัวเองหน่อยป้า
ทนายก้าวเหรอ ฉันต้องการให้คุณไล่ผู้จัดการร้านสุกี้ตีหิตคนใหม่ออกเดี๋ยวนี้
ได้ครับป้าศรี
เอาเข้าไปทั้งป้าทั้งหลานแสดงซะสมจริง เอาซะผมกลัวจนเยี่ยวจะแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเธอจะได้รู้ว่าเทพทะลูมันเป็นยังไง
เฮ้ยอาหวังน้องรักเขาคือประธานจริง ๆ ด้วย ฉันเพิ่งไปตรวจสอบมาเมื่อกี้
นี่พี่อย่าโดนมันหลอกสิ ผมดูการแต่งตัวก็รู้แล้วว่าพวกมันไม่ใช่ประธาน
โหลอาหวังใช่ไหมแกโดนไล่ออก อะไรนะ ไม่นะตำแหน่งผู้จัดการร้านสุกี้ตีหิตของฉัน มันเป็นประธานจริง ๆ ด้วย
เป็นไงผมก็บอกแล้วว่าผมเป็นประธานบริษัท
สมพงษ์สมพงษ์
ฉันคือประธานบริษัท
สมพงษ์สมพงษ์หลานเป็นอะไรทำไมตะโกนลั่นบ้าน ฝันว่าเป็นประธานบริษัทอีกแล้วเหรอ
อ้าวฝันอีกแล้วเหรอ สงสัยเราจะดูละครจีนมากเกินไป เออ ป้าสีครับ บ้านเรามีใครเป็นประธานบริษัทอะไรไหมครับ
ไม่มีหรอกสมพงษ์บ้านเราจนมา10 ชาติแล้ว นอนต่อเถอะพรุ่งนี้เรายังต้องไปเก็บขยะไปขายแต่เช้า
ครับป้าสี
รอก่อนนะสมพงษ์ เมื่อถึงเวลา ป้าจะเปิดเผยความจริง สมพงษ์หลานคัดแยกเศษทองคำใกล้จะเสร็จแล้วหรือยัง หมูมันร้องเพราะหิวข้าวแล้ว รีบเอาไปให้หมูกินเร็วหน่อยนะ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับป้าสี
อย่าลืมเอาไปผสมกับหยวกกล้วยด้วยนะสมพงษ์เดี๋ยวเสร็จงานแล้ว เราต้องไปเก็บขยะไปขายอีก
ครับป้าสี
1 hour later.
ตั้งแต่เช้าแล้วนะ เราหาเก็บขยะไม่ได้เลยสมพงษ์
นั่นมันไอ้สมพงษ์กับป้าขอทานมานี่นา อย่างนี้ต้องเข้าไปดูถูกดูแคลนตามบทตัวประกอบของเราแล้วล่ะ นี่ไอ้พวกเก็บขยะ บ้านของฉันมีขยะเยอะเลย สนใจไปเก็บไหม
จริงเหรอ ขอบคุณมากพ่อหนุ่มหน้าดำ ถ้ามีเยอะก็จะดีมากๆเลย
<laughs> เห็นสภาพพวกแกแล้วน่าเวทนาจริง ๆ เดี๋ยวฉันให้เงิน 50 บาทไปซื้อพิซซ่ายามาฮ่าฮอนด้ากินนะ
เงินป้าไม่ขอรับไว้นะลูก ในตัวป้ามีเงิน10 ล้านขาด ดูสิ
ป้าเอาเงินมาจากไหนทำไมเงินเยอะจัง
ก็ป้าเก็บขยะจนอยู่หัวแถวไง
ป้าสีครับ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับ เรากลับบ้านกันเถอะ ผมโทรบอกคนขับรถให้มารับแล้ว
บอกคนขับรถให้เอาอีแตนมานะ ป้าไม่อยากให้ใครรู้ว่าเรารวย เดี๋ยวคนอื่นจะหาว่าเราแกล้งจน
ป้าครับ ทำไงผมจะได้เป็นหัวแถวบ้าง
เงินอยู่ในถังขยะ ขึ้นกับเธอแล้วว่าจะเอาเงินออกจากถังขยะมายังไง
ติดตามผลงานเราได้ที่มโนไปเอง Channel